สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของ Hunter สายพันธุ์ rottweiler กันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูและน้อง Hunter ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ Hunter มีสติ๊กเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ สามารถติดตามลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ